สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ วันนี้ผมกลับมาเล่น Bladeball แต่รอบนี้ผมจะมาเล่นโหมดพิเศษ เขามีโหมด 2 อันที่ผมเพิ่งรู้ว่าเพิ่มมา โหมด Good vs Evil กับโหมด Two Lives ดูสิว่ามันจะมันแค่ไหนนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ สีแดงอย่างนี้น่าจะเป็นคนดีแน่นอนเลย แล้วในโหมดนี้มันก็แค่ เหมือนเป็นทีมนี่ หรือว่ามันมีอะไร อาจจะมีอะไรมากกว่านี้ไหม อะไรนะ อุ้ยตกใจ มีเลือดด้วยเหรอ อ๋อ หรือว่าเราต้องปกป้อง ไอ้รูปปั้น อาจจะต้องปกป้องรูปปั้นนะ โอ้ ขึ้นรอด เย้ อ้าว ตอนแรกก็รอดอยู่อะ <laughs> เอาแย่แล้วเหลือผมคนเดียวแล้ว อ๋อเหลือผมกับรูปปั้นเออใช่ผมต้องปกป้องรูปปั้นดิ วู้ฮู้ พลังฟรีซโหดจริง เย้ชนะ ปีศาจชนะ GG GG ได้ใช่ไหมเมื่อกี้โอเคมาคราวนี้อยู่ฝ่ายไหนอยู่ฝ่ายไหนขอเป็นเทวดาบ้างอ๋อไม่ ผมเป็นเทวดาไม่ได้รู้สึก ผมน่าจะเป็นคนไม่ดี <laughs> ให้อยู่ทีมนี้2รอบเลย เห็นนะข้างหลังเนี่ย วู้จีจี เอาเฮ้ยกดผิด อ้าวเฮ้ยไม่มีใครบัง <laughs> ลืมไปว่าโหมดนี้ต้องเป็นโก <laughs> ต้องเล่นเป็นโกลี่ อ้าว ฝ่ายนู้นเหลือแค่อ้าวมันเหลือ2คนนี่เราก็คิดว่าเหลือแค่คนเดียว ดูเหมือนคนนู้นจะไม่ปกป้องรูปปั้น มา งั้นก็ตีรูปปั้นชนะกันเลยแล้วกัน อ๋อมันจะตีคนนู้น มีส่วนร่วมหน่อย ไม่เป็นไร GG ขอลองโหมด2ชีวิตหน่อยมันเป็นยังไงจะคล้ายๆ deathball ป่ะ deathball ก็มี3ชีวิตใช่ไหมฉันจำถูก โดนตีได้3ครั้ง Bladeball Two Life 2ชีวิตอ้าวคนนั้นเสียไปแล้ว1 <laughs> เร็วจัง ดูเหมือนบางคนอาจจะแหลกมั้ง โอ้ โอ้ใช้พลังน้ำแข็ง โอ้โห เกือบไปแล้วผมเกือบไปแล้วเมื่อกี้ IP จ้องผมเหรอ จ้องผมเหรอ หมุนหมุนหมุนดาบให้ชนเลย ไม่ต้องมาเล่น Bladeball แล้วจ้องผมเล่นเบลดอย่างเดียวก็พอ รัวพรัวพรัว มาเลยมาเลยมาเลย ผมพร้อม เอาว้าผมไม่พร้อมก็ได้ <laughs> โชคดีที่มีชีวิต <laughs> 2 อันนะ โอเค เหลือไม่กี่คนแล้วตอนนี้ เฮ้ย คนนั้นยังเหลือ2ชีวิตอยู่พวกเรา เอาคนนั้นออก เอาคน2ชีวิตออกสิ อ่ะสองคนนั้นเล่นกันเองละโอเค นั่งดูเลย อ้าว <laughs> มีโล่แล้วมีเลือดด้วย อ๋อโอเค คิดว่าคนนั้นจะมีเลือดครบของแล้ว เหมือนพลังฟรีซจะใช้กับคนนี้ไม่ค่อยได้นะ เพราะคนนี้เขากดไปเรื่อยๆ อ่ะ ไม่จำเป็น GG <laughs> ขอบคุณที่ดูวิดีโอนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะครับ แล้วคอมเมนต์มาได้เลย ถ้าอยากให้เล่นเกมอะไร แนะนำมาได้เลยนะครับ บ๊ายบาย